มา love scene เดี๋ยวเขาลุกมาบิวนั่นน่ะสวัสดีค่ะไม่ฟันชม
ฮะ อ่า
อ้าว สวัสดีค่ะ
อ่ะเธอเพิ่งเห็นเหรอเขามากันตั้งนานแล้ว
เพิ่งเห็น
อ่ะโอเค เราจะมาสวิตช์บทบาทกัน เอาเป็นซีนไหนดี ฮะ ไม่ได้ยินเลย
เมาแล้วก็โทรหา
อ๋อ ตอนเมา
อ๋อตอนเมาฉันได้ยินว่าอะไรหรือเปล่าซาลาเปาซาลาเปาก็เลยงงมันซีนไหนวะ
หิวแหละ
ซาลาเปาซาลาเปา อ่ะโอเคมาพร้อมไหมจ๊ะถ้าเกิดพร้อมแล้วครับสาม สอง หนึ่ง action
ตุนอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเราเป็นใครวะ
สลับบทบาท สลับบทบาท
ก็งงอยู่เมื่อกี้ใครโทรหาใคร
สลับบทบาทหนู
โอเคไป
อันน
cut action
ี้ ที่เมา อยู่บาร์ใช่ไหม
ใครโทรหาใครก่อนนะ ตุนโทรหาก่อน
ฮะ
อ๋อไม่ใช่โทรเหรอ
โซฟา
อ่า เอาเลยจ้ะถือว่าเป็นผู้ชม
นี่ต้องเมาใช่ไหม
เอาก็ให้สลับบทบาทเธอ ห้าสี่สามสองอ่ะมาเอ้ย เออเออ เออเออ
มันไม่น่าจะเมาขนาดเนี้ย
ว้าย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเอาใหม่เอาใหม่ โอ๊ยโอ๊ยสงสาร
กูเป็นใคร
หนูกลัวฟันเขาแตกอ่ะ
อ่าอ่าโอเค
ไม่
อ่ะ
สงสาร
ใครพูดก่อนอ่ะในซีนอ่ะ
ใครพูดก่อน วันนี้ไปไหนมาคะ
วันนี้ไปไหนมาคะ ฮะ
ภูมิกลับมา อ่ะเดี๋ยวลงไปหาภูมิกลับเลยมา อ่ะยังไงครับยังไงครับคุณบอย
เปิดซีนแล้ว
โดนพักงานตั้งแต่บ่าย เอ่อเดี๋ยวพี่ไก่อันนี้มันไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ อันนี้ อันนี้มันอันนี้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  อ่า ไปไหนมาคะคนเก่ง
หนูถามใช่ไหม
รันถาม
รันถาม
อ่า
ไงเป็นรันละ
ไปไหนมาคะคนก็เขาไปรับหนูที่บาร์ไม่ใช่หรอ
วันนี้ไปไหนมาคะคนเก่งก็เพราะไปหาผู้การ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค วันนี้ไปไหนมาคะคนเก่ง
ไปหาผู้การมาละสิ
แล้วทำไมกลับมาสภาพ
แบบ แบบเมาไงเมา
แล้วทำไมกลับมาสภาพนี้ล่ะ
ไปขอให้ผู้การช่วยแล้วเขาก็แบบปัดไม่ช่วยไม่ช่วยแบบไม่อยากช่วยก็เลยไปเมาซะเลยเป็นตำรวจที่ดีไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แล้วหนูต้องพูดว่าอะไร
ไหนวะ อืม เสียใจเรื่องอะไรคะ อาหาไปยัง
เขาตอบไปแล้วยังไม่ทันได้ถาม
อ๋อตอบไปแล้วฟังไม่รู้เรื่องไง
อ๋อ
เมาเมาเอามา
เอาเมาเมาเมาในฉากบอกว่าให้รันกับตุลหอมแก้มกัน
แล้ว
จริง
อ๋อตอนบีฟ
อ่า
ฟินฟิลฟิล
ใช่เขาบอกว่าให้ให้
อ่า
พูดไม่รู้เรื่องรันก็เลยหอมแก้มตุล
อ๋อรัน
เมาเมา อิงฟ้าเธอเคยทำเธอเคยทำอยู่ในในในฉากอ่ะ อ่า
ทำอะไรอ่ะหมายถึงว่าหอมเลยอะเหรอ อย่าเมาแบบนี้อีกนะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นในบทเขียนว่าตุลหอมรันคืน
เอาไม่ได้เมาเหรอ
รันทำอะไรเนี่ย งอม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 เมา <laughs> ได้ยัง
ทุลักทุเล
เออ
เมื่อย
แล้วทั้งสองกอดกัน
อ๋อมานี่มามานี่มา
อ่า
ไม่เป็นไรนะ
เรียบร้อยค่ะโอเคคัทค่ะผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ โอ้ยซีนนี้ก็